สนับสนุนโดย ซี จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่
สวัสดีครับ
Room Service News ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งอยู่กับออมและกล้าค่ะ
ใช่แล้วนะครับ อัปเดตข่าวบันเทิงกันดีกว่านะครับใน Headline ครับ
ข่าวดีของซีรีส์เรื่องใหม่ลีมินโฮและจอนจียอนตายแล้วดิฉันอยากดูมากเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ฟังจากเสียงพี่ออมแล้วนะครับ เชื่อว่ามีหลายคนอยากชมมากกว่าพี่ออมเหมือนกันนะครับ ไปติดตามกันเลยใน SEOULiNSIDE ครับ
คุณคะคุณจะมาฟังแต่เสียงดิฉันไม่ได้ก็ต้องดูหน้าตาของดิฉันด้วย นี่ก็จะบอกว่าแค่ชื่อของดารานักแสดงนำเนี่ยนะคะ เรตติ้งก็มาแล้ว นี่หลายคนก็เฝ้ารอคอยนะคะจอนจียอนกับลีมินโฮนั่นเองแหมจะน่าชมขนาดไหนนะคะ ไปติดตามซีรีส์เรื่องนี้กันเลยค่ะ
하반기 첫 방송을 앞두고
ได้มีการยืนยันออกมาแล้วค่ะว่ามินโฮและจอนจีฮยอนจะมาสวมบทเป็นคู่พระนางในดราม่าซีรีส์เรื่องใหม่ที่มีชื่อว่า Legend of the Blue Sea ค่ะ ซึ่งจะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ SBS ในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ โดยซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ นอกจากจะได้สองนักแสดงระดับท็อปของวงการบันเทิงเกาหลีมาประชันกันแล้วนะคะ ทีมงานเบื้องหลังนี่ก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน เพราะว่าหน้าที่ผู้กำกับเป็นของจินฮยอกผู้กำกับซีรีส์เรื่อง City Hunter โอ้โหสนุกมากค่ะเรื่องนี้ ส่วนมือเขียนบทนะคะคือพักจีอินค่ะที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของซีรีส์ You Who Came From the Stars หรือว่ายายตัวร้ายกับนายต่างดาวที่จอนจียอนเขานำแสดงนั่นเอง ซึ่งเรตติ้งก็ทะลุจอไปมากเลยตอนนั้นนะคะ ซึ่ง Legend of the Blue Sea เนี่ยดัดแปลงเรื่องราวบางส่วนมาจากนิยายแนวแฟนตาซีสุดอมตะเรื่อง The LittleMermaid คุณขาเรื่องโปรดของดิฉัน เรื่องเงือกน้อยเนี่ยเขียนโดยฮันคริสเตียนแอนเดอร์สันค่ะ ซึ่งด้วยพลังซูเปอร์สตาร์ทั้งสองคนเนี่ยนะคะ จะทำให้ได้รับการคาดหมายล่วงหน้าไว้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้จะสามารถขายค่าลิขสิทธิ์ให้กับทางสถานีโทรทัศน์ในประเทศจีนได้เป็นจำนวนมหาศาล ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าทางจีนเนี่ยอาจจะซื้อลิขสิทธิ์ซีรีส์เรื่องนี้ในการออกอากาศตอนละประมาณ ห้าแสน เหรียญสหรัฐ ซึ่งถ้าหากเป็นจริงแล้วก็จะสามารถทำลายสถิติการออกอากาศ สองแสนเจ็ดหมื่น เหรียญสหรัฐต่อตอนของ Descendants of the Sun ลงได้ละค่ะ
전지현 씨와 이민호 씨 대표 한류 스타죠.
그렇 죠.
그 래서 더욱 더 관 심 모으고 있습 니 다.
전 그 게 한 류 때문 이라 고 보는데 문화가 우리를 하나 되게 만든 거죠. 그 중심엔 바로 제가 있. 정말 말대로.
โอ้ LittleMermaid นี่เป็นเรื่องโปรดที่สุดของออมในดิสนีย์เลยคุณค่ะจะบอกให้และทีนี้เนี่ยถ้าจอนจีฮยอนมาเล่นเป็นนางเงือก จะเป็นหรือเปล่าหรือว่าเขาจะดัดแปลงอะไรอย่างไรต้องรอติดตามชมนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบทหรือเปล่าหรือเราจะได้เห็นจียอนเป็นนางเงือกจริงตามหนังสือนะคะก็ต้องรอติดตามชม